มึงดูพี่น้องเอ้ย งัวน่ะมันมาเบิ่งซาลา ซาลาบอกคือโม ปิ้วผมเบิ่งผมเบิ่งแต่เบิ่งเด้อข่อยสิจวนมัน
นั่งนึกออกไปก็จักอิหยัง รบกวนสมองให้แม่ง สมองกูจนบ่ทำงานได้เลย เจ็บท้องหากะสิไค
ก่อนนะ แต่งตื่นมา
บ่ตัดกันหม้องหนึ่งนี่ ใส่
มากินมาทานเนาะพี่น้อง เขาเจ้าว่ามากินมาทานน้ำแม่เฒ่า SAOLAOS ก็ได้มาห่วมเนาะ ก็คือ แม่ใหญ่ของปาลีแล้วก็ป้าเบ้าเนาะพี่น้อง เอียงนั่น
ประทับตาตัวใดเนาะ บ่ประทับตาตัวใดเลยเลย แล้ว บ่บ่จักดอก บ่จักแนวเบิ่งหาจักเย็นอยู่ไส มันเป็นเลขว่านี่นะเจ็ดเจ็ดได อำลำได้ว่านี่แล้วแต่ตาไผตามันได
ไม่ใช่เอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งเอา เบิ่งเอาน่ะ เฮาน่ะบ่จักแนวเบิ่งแล้ว
เบิ่ง เห็นบ่เฮ้ย
เบิ่งเอาเด้อ
เอ็งเอ็งเห็นบ่ศูนย์บ่ศูนย์สองก็ศูนย์แปดเด้อเอ้ย
แม่เบิ่งเอาโลดเด้อแล้วแต่
ฮะ
อายุเราแปดสิบบ่
แปดสิบบ่
บอเจ็ดเจ็ดแปด
นั่นเจ็ดเจ็ดแปด
เบิ่ง
เจ็ดแปดอายุ
ใส่ เจ็ดแปด
นั่นพี่น้องเอาเด้อเอาเด้อแม่ใหญ่เราให้โชค
เห็นอยู่บ่นั่นนี่แม่นอยู่บ่
ศูนย์แปดเนาะ
เบิ่งอยู่บ่
เฮาว่าบ่ศูนย์แปดกับแปดศูนย์ก็แล้วเฮานี่
คันบ่ไปให้ผู้เบิ่งเด้อให้หมู่พาเบิ่งดูผู้เบิ่งเฮาน่ะเบิ่งบ่ออกมัน
นี่
เบิ่งดูผู้เคยเบิ่งว่านี่
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่ง แม่เฒ่าสิให้โชค เพราะว่าเจ้าเล่าเบิ่งได้ศูนย์ศูนย์แปดหรือแปดศูนย์เนี่ยแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นผู้เบิ่งเป็นนะ
เบิ่งดู ผู้เคยเบิ่งว่าเบิ่งดู
เพิ่นเห็นหยัง
เป็นไรน่ะ เห็นอะไร ว่าจังได
รอฟังเบิ่งเลย เห็นหยังกับพ่อใหญ่ เออผู้หนึ่งว่าเทียนศูนย์สี่ ผู้หนึ่งก็ว่าศูนย์สี่พี่น้องบางคนก็ว่าสามสี่ศูนย์สี่ เลขโกเขาจะว่า เขาจะว่าเลขโก
สี่ค่ะ ที่ไหน นี่มาเบิ่งมะเขือนะ
สามสี่ ตอนนี้เขาก็มา เขามากับป้าทิพย์สบายดีป้าทิพย์ มากับป้าทิพย์ อันนั้นก็คือมีแต่ลูกแต่หลานเนาะเต็ม เพราะว่าเมื่อนี้สิสงสการเด้สงสการแม่เฒ่าเนาะ อันนี้ก็คือมุมทั้งหนาเฮือน มุมทั้งหนาเฮือน เดี๋ยวบัดแล้ว SAOLAOS จังสิไปมุมทั้งนั้นน่ะป้าเป้าสิไปใส่ เออ ศูนย์สี่เออผู้หนึ่งก็ว่าศูนย์สี่ผู้หนึ่งก็ว่าสองสี่ เมื่อเมื่อวานนี้เขาเจ้าพูดถึงน้ำเจ้าไรเยอะ
สามสิบปลายพัน
เอา
สามสิบหกกับสิบบาท
เอามื้อนี้เขาก็มาคือแม่เฒ่า ปาลีเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
เอ อ เขาก็สิมาถามมึงเนาะเป็นแนวใดปาลีค่ะ
ขาดเกินหลายอย่าง เราก็บ่มีงอมแงม
เจ้าเป็นเลนบ่
ลาน
ร้านแหละแม่แม่ปะชาวดวงยัง
เป็นหลาน
ลาน
อ่า
เป็นลานใหญ่
อ่า ปาลีว่าเราให้สู้ คนตลอดเด้
ตลอดสามงวด
ตามงวดแล้ว
ดวงคนเป็นลูกชายลูกสาว
อืม
ไอ้นี่เป็นล้าน
โดย
นอนไปเผาคนโซ่เลยนี่แต่อยู่นอนอยู่
จะไปเผาแพ้พอ
ตานะ ตา
โอ้ เราโซ่บ่ตอนเนี้ย
แม่นละ
โอ
โซ่แห้งเลย
้
แห้งกว่าเท่านั้นก็ได้
โอ้ย ได้ยินข่าวโซ่แห้งละเมื่อยน้ำรถ
แม่น
จังหวะนี้เลย
อืม
อันนี้ก็ลงท้องเลยตะบิดก็ได้
แม่เฒ่านี่ไหน
ลงท้องเอาไปหาหมอนี่เอามาเอามาแต่กลางคืน
อ่ะ อืม
เอาไปนะเอาไปตอน อันหกโมงแรง
อืม
เอาไปน่ะ เอาไปเขาสรุปให้แล้วเมื่อยเอามาแล้วก็บ่จังคมเพิ่นแล้ว
อืม
นี่เห็นห้อนเนี่ย
อืม อืม
ว่าก็คือนี่แหละงอมแงมกับร้านเนาะ
อืม
อะไรร้านก็ได้
หนาวก็ลำบาก ให้ก็
แม่ดอกเขาเขาก็บ่ทราบว่าจักกับเพิ่นลงท้อง มาเลยเห็นตากติดยาอยู่
อืม
ตาหนึ่งโซ่แห้งได้เลย
เออบ่จัก
อืม
นักเติบ
เราบ่ได้บอกเขา
บ่บอก
โอ้
เราก็เจ็ดสิบเลย
เราจักปีก็ เอ้ย
อายุแล้วนี้
อืม
ใหญ่ของแปดแปดแปดสิบแปด
อืม
แปดสิบกว่านี่แล้ว
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดปี แปดสิบแปดปี
แม่นว่าแปดสิบแปด
แปดสิบแปดนี่น่ะก็แม่ใหญ่เฮานี่น่ะอันน่ะกับมันแม่ใหญ่ซ้อนน่ะก็ สามปีน้องห่วง
อืม
ก็แม่เพชรน่ะ
อืม
แล้วก็รุ่นนั้นสามปีน่ะ
อืม เลี้ยวมาทางนี้ดูฮะ
เดี๋ยวมาทางดูทางหลัง
เลี้ยวมาทางพี่ดู ผู้เสือ
สบายดี
สบายดีใช่ไหม
ผู้เสือเลี้ยงเลี้ยงหะนะ
สบายดีแน่บ่ถูกคนได้
โอ้เสือการนั่นเดี๋ยวมาสิ
<laughs> เลี้ยวมาทางนี้แน่
เดี๋ยวบ่เบิดสบายดีแน่ สบายดีพี่น้อง
<laughs> อืม มากับไผ และ แต่มื้อนี้ก็SAOLAOS ก็ได้มีโอกาสมาเนาะก็คือแม่เฒ่าของ ปาลีเนาะที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว เพิ่นก็เฮ็ดแนวใดล่ะทุกข์ยากขากเขินเนาะพี่น้องก็คือ เพิ่นอยากขอความช่วยเหลือเว้าง่ายๆก็คือผู้ใดมีน้ำใจใส่ศรัทธาหรือว่าอยากช่วยอยากเหลืออยากกินอยากทานนำแม่เฒ่าแม่เฒ่าหยังเอื้อยชื่อเพิ่นนะ
เสาที่พัน
แม่เฒ่าสีทัน
แม่น
แม่เฒ่าสีทันเนาะพี่น้องก็คืออยู่บ้านนามุงบ้านกกบ้านเข้าเพิ่นก็เนาะ บ้านกกบ้านเข้าเพิ่นก็
ข้าก็ย้ายครอบครัวมาอยู่บ้าน นาบอ
โดย
เป็นบ้านน้ำมะเกลือ
โอ้โดย
ก็ได้ อายุฮอดแปดสิบ แปดสิบแปดบอก
แปดสิบแปดเพิ่นนะ
ก็ได้เสียชีวิต
ในโลกชรา
หนีจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้า
ได้โรคซาลา
แม่น
การ ขาดตกบกพร่อง
หักหักปกติก่อนเราสิเจ็บท้องเจ็บอิหยังเราก็บ่ได้ไข้บ่ได้เจ็บบ่ได้เป็นบ่
บ่ได้เป็นหยัง
เออเราก็อยู่ดีมีแฮงอยู่
แม่น
อืมอยู่ดีมีแฮงอยู่พี่น้องเอ้ย ละบาด
เป็นยังก่อนเราเคยซักยาอย่าง นะ
ลงท้อง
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 คือว่าบ่สำบายท้อง
แบบ ถอกท้องหั่นแหละเนาะผู้เฒ่าเนาะ
ท้องแบบแรกก็ว่าถ้าต้องขี่ไหลนะขี่บ่ฮู้เมื่อ
เออ เว้าง่ายๆกับผู้เฒ่าแล้วเมื่อยอะไร
แม่นเมื่อยบาดนี้พอเขาจะล้มสองตัวสามตัวก็ ก็เศร้าอยู่ขี่น่ะหักเมื่อยบ่เศร้าเขาก็บ่อยาก
อืม อืมอืม
แล้วบ่กินข้าวพอดีสิบมื้อ
ฟ้าสิ เริ่มต้นราศีเสียชีวิต
แม่น
อืม
เสียมากเลยแหละ
อืม
ยังก็บ่มี
ถ้าผู้ใดได้เห็นคลิปนี้ก็ก็อยากบอกว่ากดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แล้วก็ช่วยเหลือเพิ่นนำเนาะพี่น้องก็คือขาดเคินหยังแหน่เอื้อย เจ้าก็บอกเพิ่น
เกินน่ะบอก
อืม
มีหลายอย่างคันสิบอกคือหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
ก็ไล่มาลองเบิ่ง <laughs> ตั้ง
อันนี้ก็ว่าได้ให้เพิ่น
ค่าโลง
แม่น
ค่าโลงศพเว้าง่ายๆก็ไผอยากบริจาคค่าโลงศพก็บริจาคเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะก็อันนี้ก็คือเว้าตามความเป็นจริงเนาะพี่น้องถ้าไผ
แม่น แปดพัน
แต่พันบาท
ถ้าไผ
แม่น
ถ้าไผอยากบริจาคโลงศพให้แม่เฒ่าเพิ่นก็เชิญได้เนาะพี่น้องคือราคาก็แปดพันบาท แล้วก็รวมทั้งอิหยัง
เครื่องใช้นี่แหละไปเซ็นอยู่ร้านค้าพู้น
พวกน้ำพวกอุปกรณ์อิหยัง
ถาม แม่น
ต่างๆ
เครื่องครัวนี่ซะค่ะ
เครื่องครัวเครื่องมาแต่งอยู่ครัวกิน
แม่น
เครื่องอุปโภคบริโภค
แม่น
ประมาณ
อันนี้
สองหมื่นก็บ่พอกับน้อย
อืม
แล้วแต่แต่ผู้อั่น
เออ
ใจเนาะ
แม่นแล้วแต่ผู้
อยากช่วยเหลือนะ
อยากช่วยอยากเหลือและน้ำใจใจศรัทธาก็ถ้าเว้าง่ายๆก็คือไผอยากบริจาคจากงานศพก็
ทำบุญ
คือเชิญได้เนาะพี่น้อง จินติดหนี้ร้านค้าเท่าใดแหละ
ติดหนี้ค่าเป็ดค่าไก่ก็บ่ได้ใช้หนี้ฮอดพันบ่เอามาแต่มื้อละตาแต่ปีนี้นะ
อ่า
บ่มีเด้เนาะ
ติดหนี้ร้านค้าเด้
ร้านค้านี่จักแสนแหละประมาณคันรวมเงินบาทก็ประมาณพันกว่าบาทแหละบัดเก็บนำเอื้อยน้องใช้ไปซื้อแนวกินไปเซ็นหลายก็สิเอามาแต่ไสก็ไปจ่ายเขาเจ้า
อืม อืม
ก็เลยเก็บกันผู้ห้าผู้สิบไผก็บ่มีหั้นนะคือเห็นนี่แหละ
อืม อืม
เอื้อยน้องแต่ละคนแหละ
อืม
ขาดเขินหลาย
โดยก็เน้นนะก็คือโลงศพ
แม่น
โลงศพนี่คือแปดพันบาทคือหนัก
แม่น
หนักพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะก็คือถ้าผู้ใดอยากบริจาคโลงศพอยากทำบุญเกี่ยวกับโลงศพก็เชิญได้เนาะแม่เฒ่าแม่เฒ่านี่เพิ่นก็เสียชีวิตก็บริจาคเข้ามาเนาะพี่น้องคือโลงศพเพิ่นนี่ก็ราคาแปดพันบาทเนาะพี่น้อง พี่น้อง ฮะ
วันที่สี่แหละคือมื้อวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ตั้งแจกเพิ่น
แจกวันอาทิตย์
อืม เดี๋ยวบัดแล้วเราจั่งสิไปเบิ่งรายละเอียดอยู่ข้างนอกตื่มเนาะพี่น้อง ลูกหลานเพิ่นก็ ลูกหลานเพิ่นก็หลวงหลายหั้นแหละแต่ว่าก็ อันนี้ก็คือต้นเฮ็ดสำราบนะก็บ่แม่นว่า อิหยังดอกพี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นบอกเลข แล้วผู้ใดถูกเลขแล้วเขาเจ้าก็มาเฮ็ด เฮ็ดนำ ต้นที่เรียนสไลด์อยู่ตามโลงศพน่ะก็คือเพิ่นบอกเลข มื้อนี้ก็เพิ่นว่าบอกเลขกบ ยี่สิบสี่หรือว่าศูนย์สี่ แต่SAOLAOS เห็นว่าศูนย์บ่ศูนย์แปดก็ศูนย์ ศูนย์สอง มันมันเป็นแบบนี้ของเราเห็นนะ <laughs> ก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะพี่น้อง
ถ้าว่าซื้อแต่ศูนย์สี่ศูนย์แปดก็เสี่ยงนั่นแหละ
หากเราบอกมาสามงวดเลยเนาะ
แม่นบอกว่าสามงวด
เจ้าว่า ทั้งเลขเวียดเลขลาวเลขไทย
แม่นไทยไทยก็บอกเด้
เออศูนย์ศูนย์เก้านะแม่นบ่
เก้าแม่น
อ่า บอกแล้วศูนย์เก้าเนาะพี่น้อง พระเพิ่นก็เริ่มเริ่มเข้ามาแล้วเนาะพี่น้องเฮา ก็สิได้ เพล ก็เพลแล้วหลังจากได้เพลแล้วก็สิ เอาพระเนาะเอาจั่วเอาเม็ดขาวเนาะไปบวช จั่งสิทำการเอาลง
บวชแม่ใหญ่นี่แหละ
โดย แม่ของสาวดวงเลย
อดีก็เอาลูกมานำมาบวช กัน
เจ้าเอาผู้ใดมาบวชนำ
ตะโดม
กระโดม
แม่น
อืม
ตะโดมมาบวชจุงแม่ใหญ่ขึ้นสวรรค์
เจ้านั่นตั้งแต่เริ่มงานเลิกงานของทาโบแล้วก็มาพี่เลย
แม่น
จนบ่ได้อยู่บ่ได้นอน พี่น้องเอ้ยปรับ ลีกะจนว่าตาโหบ
โอ้โหเบิดพี่น้องเอ้ย
ตาโหบเบิด
ยังน้องเบิด
<laughs> บ่ได้อยู่บ่ได้นอน
น้องเบิดนี่ ถ้าไปต่ออีกพอดีใส่ชะโลมแต่พี่น้องเอ้ยเมื่อยแฮง
<laughs> อืม
เจ็บคอยว่านี่ไปปักซองมากกัน มานอนวัดอีกเมื่อย
อ่า อ่า
ขอน้ำบ่กิน
เลย เอาเนาะพี่น้องเฮาแล้วถ้าเบิ่งภาพโดยรวมที่อยู่ใน งานของแม่เฒ่าเนาะ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งทางครัวหรือว่าทาง อืม ข้างนอกและก็การส่งสการเพิ่นเลยเนาะ ตอนนี้ก็ เริ่มเวลาเต้าโฮมแล้วได้พี่น้อง อืม เอาละน้อยเพิ่นก็หิวข้าวแล้ว สบายดี ชื่อหยัง โอ้ย อายมาเห็นมาเห็นกล้องมันอายบาดนี่โอ้ย
สบายดีนะนี่ลูกแล้วสบายดีนะลูก สบายดีป้าลูก
<laughs> เพิ่นว่า เอ้ย เออ เออ สิมาหาแกล้งผู้สาวบาดนี่ แกล้งผู้สาวได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ แซ่บบ่
ย่อแล้วบ่
ป้าผู้ใดตำอันเนี้ย
เซฟเพิ่นจะไปใส่อะไร
เซฟเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยเบิ่งคักๆอืออาจืดอาจืดเลย เพิ่นอาจืดอาจืดเลยเนาะ ปฏิบ กำลังนี้เนาะเพิ่น แซ่บแซ่บ สาวใดอันนี้คันซะ เออ สาวจินดา นิกจินดาทิพย์โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่แต่ผู้จบๆงามๆเด้อผู้สาวเฮาจังหน่อยเฮาก็ฮอดเวลา อัน ย่อพระเขาแล้วก็สิเคลื่อนศพเนาะพี่น้อง
ตักแกงเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเฮาสิเอาเขา ย่อเขาก่อนเนาะพี่น้องเฮาก็สิไปเฮ็ดซอยเขาเจ้าก่อนแป๊บหนึงเนาะ
ยายหัวมาเลย ไม่ใช่ข้าวปล่อยกี้นะ
อ่ะ
ไปเอิ้นมาในลุงพวก
ยังนอนยังนอน
โอ้นอนอะไร อ๋อตอนนี้นะ บ้านสิมือนอน
พูดพูด ยกเขายกเขายกเขา อันนี้คือต้มนางนิกเสิร์ฟ เสิร์ฟต่อไปอีก
สบายดีพี่น้องกินข้าวแล้วพี่น้องเด้อ
เอาเส้นแซ่บ เส้นแซ่บเนาะโอ้ย
พี่น้องมีผักขาพอพี่น้อง
ผักคาเตดังถุยถุยเลย <laughs> เออ เอาเลยเอาเลยเส้นแซ่บ
น้ำเด้อพี่น้อง
กินน้ำน้ำ <laughs> กินน้ำน้ำถึงว่าสีน้ำน้ำก็แซ่บเด้อ เพิ่นกินเขาอันเจ้าคือบ่นั่งคันสันบ่มีโต๊ะบ่
มาเอื้อมา
เอาเลย เอาเลยเชิญแซ่บเชิญแซ่บ ราคาก็หอมเตะดังแท้เนาะ <laughs>
ผักขา
บ่เอาเลย เอ๊ะห้ากระต้มบ่เอ้ย ยังต่ออยู่บ่เอาโลดแล้ว ปฏิบแล้วว่ายังสิต่ออยู่ต่อยังตำบักหุ่งบ่ อันนี้มีแต่แม่ครัวเนาะ <laughs>
น้ำหมอหนึ่งนะ
เออ
น้ำมือหนึ่งเนาะ
อืม
บ่เอานะผู้นั้นจกผู้นี้จก
กินหยัง
เออบ่ไปกิน
แม่ครัวอันนี้กะ
เสื้อคลัมบักนาว
เออ
บ่ต้องใส่
แม่ครัว ทางนี้คือมุมแม่ครัวเนาะพี่น้อง
คือเพชรแท้เดียวเลย
อันพี่น้องเราก็ลูกหลานเนาะลูกหลานเหลนหลอด ก็ หลายบ้านเนาะ ทั้งบ้านSAOLAOSก็ออกมาก็เกือบเบิดบ้านลูกหลานละเพราะว่าเราอยู่น้ำเกลือเนาะ หรือว่าอยู่น้ำบ่อ แต่เรามาอยู่ น้ำลูกชายอยู่น้ำมะเกลือ ปฏิบัติกินก่อนค่อยกินก่อน
อะไรให้ตั้งกูดิ
ตั้งหาย เป็นเด็กเสิร์ฟมาเพราะว่าตั้งหาย อืม ดิบเซนบ่ลาบซุกบ่แม่นบ่
ได้ดิบ
แม่ขาวกำลัง อันนั้นใส่สุดเลยขาวเนาะ แม่ขาวจากองค์
เฮ็ดให้นางน้อยนี่
อืม
แปด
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 แปดองค์
แปด ตรงกับ
เห็นอีกแหละ แปดศูนย์ศูนย์แปดอีกแล้ว แม่ขาวก็แปดเนาะพี่น้อง แปด ป้าบ้าบ่ได้บวชบ่ ฮะ เออ มันชี้ได้น้องหรือ อุ้ยเป็นข่าวดีนะเนี่ย <laughs> เออ อ๋ออ๋อถ้าถ้าท้องเลยแปลว่าบวชบ่ได้ ผัวก็บวชบ่ได้เมียก็บวชบ่ได้โอ้ อืม เนาะพี่น้องเฮาก็บ่เคยฮู้เด้ว่า บวชได้บวชบ่ได้ เออ ฮะ อืม ผู้ล่างอิหยังนี่ แม่ขาวแม่ขาวเนาะพี่น้อง อกหักเพราะรักสี่บ่ อกสี่อันน่ะบวชสี่พอดีหักบัดแล้วบัดอกหักเพราะรักสี่บัดแล้วบัดสุดท้ายบัดยังได้ซิกเอากันอยู่ <laughs> ดีเป็นตำหุงขายดี กับผักคานี่ เออขายดีขนาด
ขานี่นะเหลืออยู่ซ้ำนี่
อืม
กำลังเว้ากันอยู่ เขาหายกันแซวอยู่ เขาสิหายแล้วพากันกินผักขา
เขาเอามาหยังเขามาแกงหน่อไม้
กับตำหุ่ง
อืม
ทอดใส่ไข่กระแส
เออ ทอดใส่ไข่กระแซบ จังหน่อย หยกย่อขาวแล้วเก็บผ้าขาวผ้าน้ำแล้วก็เพิ่นสิได้เคลื่อนศพลงแล้วเนาะพี่น้อง มาอยู่กับป้าทิพย์สองคนเผื่อจะขายน้ำเนาะพี่น้อง เราจะขายน้ำได้พี่น้อง เพราะว่าศพกำลังสิเคลื่อนมาเลย เอามาอยู่สองคน อยู่ใน กลางป่าเพราะว่าเพิ่นเอามาอยู่ในดอนหัวนาดิ แล้ว SAOLAOS ก็สิมาขายน้ำอยู่ในจุดนี้ เดี๋ยวรอชมรอติดตามเนาะพี่น้อง เพราะว่าน้ำเราจะมีสองรัง มาเบิ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งซาลาบ่แม่นหยังดอกเบิ่งย้อนปีกข้างคาว เนี่ยพอกำลังลงมาเลยพี่น้อง เนี่ยพอกำลังลงมา
พี่น้องเอ้ย งัวน่ะมันมาเบิ่งซาลา ซาลาบอกคือโม ปิวบ่เบิ่งบ่เบิ่งแต่เบิ่งเด้อข่อยสิจวดมัน มากันนะ
ฮ่าถึก
เอ้ยหยอกงัวพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องรอส้มรอส้ม
น้องเอ้ย กำลังเคลื่อนศพลงมาเลยเนาะ เดี๋ยว เฮาก็สิได้รอขายน้ำตอนขายน้ำเฮาสิบ่ได้อันนั้นถ่ายเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาสิกระลุกคุกขวยขาย <laughs> เฮาสิกระลุกคุกขวยขาย หน่อย อะไรมีแต่สาวๆได้ทีม ทีมเออ ทีมสาว เออ เฮาสิ ว่าประทิบเจาะให้ค่ะน้ำพี่น้องอุ้ยผู้สาวขายน้ำละขายดับขายดีพี่น้องเอ้ยบาทนี้ <laughs> เบิดแล้วผู้ใดมาซ่าบ่ทันซ้ำ <laughs> ผู้สาวขายแล้วอุ้ยจะแม่นขายหมาน <laughs> ผู้พี่น้องเอ้ย ไปแล้วเฮาคาแต่ขายน้ำคนหลายได้พี่น้องเลย โอ้ ตอนนี้ก็ เนี่ยพอกำลังให้บุญเนาะพี่น้อง
โอ้ของข่อยก็มีคือกัน
เงิน อ้าวไปเกิดหวังดีสมสุขเด้อแม่เฒ่าเอ้ย พ่อบ่าวกองแพงพี่น้อง มาเราก็มาคือกันพี่น้อง
มาพี่น้องมาส่งครั้งสุดท้าย
อ่า เดี๋ยวเฮาก็สิแม่นแม่น ส่งขึ้นสวรรค์สั้นผ้าลูกหลานก็หลายหลายพุ่นนะ
นี่ลูกหลานเราหลายเนาะ
ลูกหลาน ลูกหลานหลายขนาดได้พี่น้องเอ้ยสุน ภารกิจแล้วก็วิธีพิธีลงแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็สิได้ เมื่อ <coughs> ก็ขอให้แม่ใหญ่ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อ ให้เราเกิดมังดีสมสุขเนาะพี่น้อง <laughs> พี่น้องเอ้ยเผื่อ เผื่อเฮาแล้วเวียกหรือว่าภารกิจเฮาก็จน เมื่อย <laughs> ก็จังได้กระสู้เนาะพี่น้องให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขสุขคนเนาะสุขลาภมาเงินมันคำเด้อพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องมีใหญ่เพิ่นให้ให้โชคนะคือSAOLAOSเห็นนะศูนย์ศูนย์แปดหรือว่าศูนย์สองเนี่ยแหละแต่บางบางคนเพิ่นว่าเบิ่งเห็นศูนย์สี่แล้วก็สี่ สองสี่ แล้วก็อยู่บนจุด จุนเห็ด อันนั้นไปเอา ไปเอาฟืน เห็นมอง อหย่างกองพรเพิ่นน่ะนะพี่น้อง ก็เห็นงู เห็นงูบ่ฮู้ว่าสิเป็นงูเห่าหรืองูเหลือมกะ อันนั้นให้พี่น้องลองเสียงลองทายเบิ่งเนาะพี่น้องว่า เพิ่นสิให้โชคหยังเนาะก็คลิปนี้SAOLAOSก็ได้อำลาพาจากแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ในเด้อพี่น้องบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าเนาะ